แม่ แกเห็นผัวฉันไหม
นี่ อีนางมาลี
พูดจาได้ ข้าไม่จริงใครอ่ะ
กูไม่อยู่กับมึงแต่กูจะเห็นมึงไหมล่ะ
ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย
มันเป็นผู้ชายเดี๋ยวมันก็กลับมาเองนั่นแหละ
ดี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 ค่อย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 วางดีๆวางดีๆเขาเป็นอะไรเป็นคนจนกันทั้งคณะนะมึงนะ ดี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 
เดี๋ยว พี่ไป
เดี๋ยว
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครบอกเมียมาเลยนะ
อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยทุกคนไม่ต้องพูดอะไรนะถ้าใครช่วย
แม่ห่วงนะ
ให้ผู้หญิงคนนี้ฟื้นขึ้นได้เดี๋ยวฉันสิงห์ไพจะให้
หนึ่งที อะไรเหรอให้อะไรกูยกมือไม่ทันมึง
แม่ ฉันช่วยได้แม่
ช่วยยังไง
อ้าวแม่แกไม่รู้เรื่องไงเล่าแม่ ฉันนี่ไปเห็นไอ้พวกยิงนกยิงหนูนะแม่นะพอมันยิงนกกันนะนกร่วงมาแล้วปุ๊บอ้าแล้วเขาช่วยยังไงนะแม่
ช่วยยังไง
เป่าตูดแม่
เป่าตูดนกฟื้นเลยแล้วมึงจะทำยังไง
เอาเป่าตูด
เฮ้ย มึงจะบ้าหรือยังไงเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะเขาเป็นคนเขาไม่ใช่นก แล้วถามว่ามึงเป่าตูดทำไมเขาเอาลมสวนห่วงมากูทำไง
โอ้โหนี่พอทั้งคู่เลยพอทั้งแม่พอทั้งพี่เลยช่วยกันนวดช่วยกันพัดเดี๋ยวก็ฟื้นเองแหละแม่
เหม็นไม่ต้องมา
แน่ใจนะนี่มัวแต่พูดมันก็ช่วยไปอะไร
แน่ใจฉันเถอะค่ะ
มาแล้วช่วยกันพัดเร็ว
โอ้แม่เลือดเต็มตัวเลย
เร็วสิเอาเร็วเร็วสิ
น่ากลัวจริงๆแม่ รู้สึกตัว
จะตายไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย แม่ไม่ได้ตายง่ายแล้วเนี่ย เขาไม่ตายหรอกมาช่วยเขาได้แล้ว คุณเป็นยังไงบ้าง
ลูกนินทา มาคิดชั่ว มาตา แม่ตัว ชั่วจริง ไหวไหมเนี่ยแม่พาไปหาหมอ พี่เธอ อย่าทำแม่นะ เธอแม่ขอแล้ว
เดี๋ยวแม่คุณจ๋าแม่คุณจ๋า ใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นก่อนนะ อยู่ที่เนี่ยปลอดภัยแล้วลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน
แม่ช่วยขึ้นมาเร็ว นะ นะ โอ้ย เดี๋ยว ขอโทษทีจ้ะ นี่ฉันหลงมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยมาถูกที่แล้วนี่เลยหัวหน้าเขาเลยเนี่ย
หัวหน้า
หัวหน้าครอบครัวจ้า
อ๋อ ฉันไหว้ด้วยจ้ะ
จ้ะไหว้พระเถอะ
แม่คุณชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ฉันชื่อว่ามะลิ
แม่มาลี เดี๋ยวฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงจ๊ะ
ไม่ต้องตกใจคือว่าลูกชายของฉันเนี่ยพาเธอมาที่นี่เห็นเธอสลบฉันก็เลยช่วยเหลือเธอ
อ๋อ แล้ว เขาอยู่ที่ไหนกันเลยจ๊ะ
ลูกชายฉันอะ
ฉันอยากจะขอบอกขอบใจสักหน่อย
เข้าไปอาบน้ำเดี๋ยวฉันให้
แม่เดี๋ยวฉันไปตามเอง
ไปเร็วๆ
แม่แกรออยู่ตรงนี้นะครึ่งชั่วโมงพอ
ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
ฉันชื่อว่านาตยาจ้ะ
ชื่อนาตยาถือโอกาสตลอดเลย
แม่มาลี
เดี๋ยว
ช่างน้ำใจงามเหลือเกินขอบใจมากนะ
โอ้ย
ไปเลยไปเลยต้องเป็นห่วง
จ๊ะ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
รีบไปกับข้าเลย
ไปไหน
เอ้า ไปไหนถ้าเป็นงง
อะไร
พูดแล้วห้ามคืนคำเซ่พี่สิงห์ไพรแกเป็นลูกผู้ชายนะ
คนอย่างพี่ไม่คืนคำหรอกแล้ว
เอ้า
เป็นคนช่วยนะฟื้นเหรอ
ทำไม เอาก็ช่วยเป็นคนช่วยไง
อ๋อ
สัญญาไว้ว่าไง
ถ้าเกิดว่าทำได้จะให้นี่ไง
หนึ่งที
งั้นก็ จะเอาอะไรอ่ะแล้วทำตรงนี้ก็ได้ เอาเร็วมาเร็วๆพี่มีเวลาน้อยเร็ว
โอ้ย พี่จะบ้าไงเล่าคนตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย มาทำอะไรตรงนี้แล้ว
แล้วจะไปอายใครกันเล่าก็ทำตรงนี้เลย
ว่าแต่ไม่ได้เตรียมเสือมาวะ
เฮ้ย คิดอะไรเนี่ยฮะ
ฮะ
พี่บอกว่า แบบนี้พี่จะหอมแก้มหนึ่งที
หอมแก้มหนึ่งที โอ้โหพี่สิงห์ไพร หอมแก้มหนึ่งทีโอ้ยกูก็คิดไปไกลเลยลงกันเหนื่อยเลยโอ้โห หมดเลยกู
อะไรเนี่ย
มาหรือยังฮะ
มาแล้วแม่
เออ ฉันเอง
มาแล้วจ้ะลูกชายฉันมาแล้ว
เป็นไงล่ะจ๊ะ
ถอยทางสิ
ขอบใจมากนะ
สวัสดีครับนะ
ลูกแม่
ลูกชายของฉัน
ขอโทษทีจ้ะ
นะ
พอดีว่าฉันเองก็มีลูกชายเหมือนกัน
อ๋อ
พลัดพรากกันไปหลายสิบปี ป่านนี้ลูกชายของฉัน ก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับลูกของแม่มะลินะจ๊ะ
โหน่าสงสารจริงๆ
พ่อหนุ่มชื่ออะไรกันจ๊ะ
ผมชื่อสิงห์ไพรครับนะ
สิงห์ไพรขอบใจมากเลยนะลูกนะที่ช่วยน้าเอาไว้
นะครับแล้วไอ้พวกนั้นมันต้องการอะไรอ่ะทำไมต้องการได้ค่าน้าด้วย
คนพวกนั้นน่ะ มันเป็นศัตรูของน้าเองลูก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เมื่อก่อนน้าน่ะอยู่ในเมืองนะลูก
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
แม่เสียงแม่ไงมันร้องเรียกแล้วเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูช่วยเขา
แม่
เฮ้ยได้ไหม
เฮ้ย จะรีบไปทำไมล่ะ
เอาคนล้มมาช่วย
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไอ้พวกนั้นตามขึ้นมาทำไงล่ะ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ว่ามันจำหน้าฉันได้หรือเปล่านะแม่
ใช่ เป็นศัตรูหรือเปล่า
ไหวปะเนี่ยทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยออกไปดูก็ไม่ได้
มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าช่วยหน่อยแล้ว
นางมาลี
อะไรแม่
มึงไปดูเลย ดูที่รูแม่น่ะ
เฮ้ยนั้นกูดูด้วย
โอ๊ย รู้เลยรู้ไหนอะ
ไม่รู้ไง
อะไรนะแม่แกพูดอะไรนะ
ดูที่รูแม่น่ะ
ได้เดี๋ยวฉันดูให้
มึงเดินเรียกมันทำไม
เอาก็แกบอกว่าดูรูแม่
ดูรูสังกะสีที่กูเคยเจาะไว้
นะ เอาโถก็พูดให้มันจบสิแล้วรู้สังกะสีก็บอกรู้แม่รู้แม่ใครจะไม่เข้าใจเลยเนาะ
โอ้ย มีคนอยู่ไหมเนี่ยดู
มึงนี่มันเข้าใจยากมึงดูเร็วๆเข้านี่ใช่ไหมเออ
มีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่า มีทางตามมาไหมเนี่ย โอ้ย
โอ้โหแม่
อะไร
แกนี่ต้องไม่ค่อยทำความสะอาดเลยว่ะ
ทำไม
ให้เคิร์ไปหมดเลยเนี่ย
อะไรของมึง
รู้เนี่ยรู้สังกะสีเนี่ย น้ำมันหยอดบ้างเหรอ
เดี๋ยวจะหมดตัวแล้ว
เป็นไงบ้างวะ
แม่
อะไร
แม่
มึงตะโกนทำไม
ไม่เห็นเลยว่ะ ไม่รู้ใครไปขวางรูก็ไม่รู้
มันจะไปยากอะไรเลยมึงก็ย้ายรูสิ
เจาะรูใหม่
เรารู้ไหมเหรอ
ย้ายรู
อะไรของมึงอะไร
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นอะไร
รูปร่างแม่สูงสูงต่ำต่ำดำดำเตี้ยเตี้ยแม่
มึงนี่พูดกับมึงแล้วมันงงจริงๆเลยมันรูปร่างยังไงมันเป็นใครมันมีอาวุธไหม
เดี๋ยวดูให้อีกทีนึง
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โหแม่ดูท่าทางนะเขาจะเป็นคนดีนะแม่นะ
แน่ใจเหรอ
ให้เขาเข้ามาไหม
มึงออกไปดูก่อน
เอายังไงดี
มึงออกไปดูก่อน
เป็นคน
เอาไปดูใช่ไหม
ถ้าเกิดเขาเป็นคนไม่ดี
ลองออกไปดูก่อนแล้วกันถ้าอาวุธไม่มีก็ลองออกไปดูก่อน
แม่จะไว้ใจได้ไหมอ่ะแกก็ต้องระวังหลังให้ข้าด้วยนะ
เออ
ถ้าเกิดเปิดประตูไปแล้วแทงสวนเข้ามาจะทำไงไอ้ก็แทงแล้วก็แล้วเลยแทงคาตุงแล้วฉันจะทำยังไงล่ะแม่เอ้ย
มึงก็ร้องสู้กับมันสิ
ลองสู้
ไปออกไปดู
อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
แทงคาตุงแทงไงวะ
อย่าไหว้ครูมวยไงมึงอะ ไป
ประตูสังกะสี
โอ้ย
แกก็โอ้โหไม่ได้รู้เรื่องเลยด้านนอก
ตายซะมั้งชีวิต ไม่เห็นมีใครเปิดเอ้า หนูช่วยลุงด้วย โอ้ย มี เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
หล่อ อุ้ยคนแม่หล่อ
คุณหนูค่อยชมนี่ช่วยลุงก่อน
โอ้ย ขันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาตรงนี้มาปั่นก็ไม่หาย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรใช่
เห็นนางสลบจะลากหลับเลย
โอ้โห
ป่ายเล่นอะไรดูด้วยเมียมึงนั่งอยู่นี่นะ
หนูตื่นทำไมลูกเอ้ย
แกนี่จริงเลยหาเรื่องให้ข้ามีงานเล่นเนี่ย
โธ่กำลัง เอ้ยลูกเจ็บลูกเจ็บลูกเจ็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นคนดีคนร้ายเนี่ย
คนดีสิคนร้ายที่ไหนลูก
พกอาวุธมาเปล่า
คนร้ายไล่ฆ่าลุงมา
จริงปะเนี่ย
ไม่มีอาวุธมีแต่เลือดเต็มเลยแผลไปพาเขามาก่อน
มีแต่เลือดเนี่ยโอ้เข้าไป
ขอโทษขอโทษขอลองเข้าตัวหน่อยลูก
ถ้าหากว่าไม่มีที่อยู่ก็อยู่แค่ที่นี่ก่อนนะจ๊ะ
ชัย ก็ไม่ได้เสียใจนะจ๊ะ
ขอบใจมากขอบใจ
ครับผมแม่เข้ามาแล้ว
เจ็บไหมนะจ๊ะ
คนเดียว ว่ายังไง เออเอยไม่น่าตยาชะเออ เสียงแห หน้าบัดสี เออเอย
เพราะฉันเบื่อเอ่ยผัวแก่ชา เอ่ย
เก๋มากแหม
เพราะแก่ลิ้นดีชาเอ่ย
เลยอีเวนหายปลาเป็นลูกดอกเลย
มึงเสือกอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
อีกนิดเดียวเฉียดเลยนะน่ะประตูน้ำเนี่ย
มึงมีประตูน้ำด้วยไง
มีประตู
มึงเนี่ยสรรหาคำจะพูด มึงเกี่ยวอะไรกับเขา
ไป
เดี๋ยว เอาแม่หนูนี่ไปเก็บก่อนนะ
มึงไปโน่น
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไปยืนกองอยู่กับอีพวกโน้นหน่อยไป
นาตยา
นี่
นี่มีคิดว่าพี่ตายแล้วเหรอมาหาผัวใหม่เนี่ยฮะ
โอ้ยให้มันตายจริงๆก็แล้วกัน
เข้าใจผิด
โอ้ดูเขาพูดดูเขาพูดหน้าแต่มึงไหมเนี่ยฮะ
ไม่เชื่ออะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวพ่อมึงล้อเล่นน่ะหึงไม่ดูหน้าดูหลังเลย
เอา
พ่อหนุ่มคนนี้น่ะเขามีคนช่วยเหลือฉันเอาไว้เอง
ใช่
นี่ก็บ้านของเขาด้วย
คุณช่วยเหลือไว้ครับ
เขาไม่ใช่ผัวเขาแต่มันเป็นผัวฉันจ้ะ
ฮะ
โอ๊ย
เอ๊ะ
กูล้อเล่นกูขอโทษลูกแม่ขอโทษดีมาก
เดี๋ยวจ้ะ แม่มะลิ ขอโทษด้วยนะจ๊ะคือคนนี้น่ะผัวฉันเองจ้ะ
ฮะ
พัดพรากกันไปหลายสิบปีพอเจอกันก็มีแต่เรื่องราววุ่นวาย
โอ้ยตายแล้ว
คือว่า
ขอโทษนะ
ฉันสองคนก็ไม่มีที่ไปแล้วถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวน อยากจะขออาศัยอยู่ที่บ้านแม่มะลิ สักชั่วพักชั่วครู่คงจะไม่เป็นการรบกวนมากนะจ๊ะ
แหมพูดซะขนาดนี้แล้วไม่เป็นไรถ้าในเมื่อเดือดร้อนจริงๆไม่มีที่ไปก็พักอาศัยอยู่ที่นี่นี่แหละ
แม่ครับเอางี้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าน้าทั้งสองคนอยู่ที่นี่เดี๋ยวผมสิงห์ไพกับเพื่อนจะไปตลาดไปดูยามรักษาน้าทั้งสองคนดีกว่านะครับ
ขอบใจนะลูก
ไปลูกแล้วระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ
รีบไปรีบกลับมานะ
รีบไปรีบกลับนะลูกนะ
ขอบใจนะสิงห์ไพ
แม่ระวังตัวนะลูก
ครับผม ระวังตัว
ฉันลืมไปเลยว่าข้าวสารหมดเดี๋ยวฉันไปตลาดก่อนนะแม่นะเดี๋ยวรีบกลับมานะ
เอาเดี๋ยวไอ้อีนางมาลีมาลายแล้วมึงมีตังค์หรือยังไงล่ะเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
แม่มะลิ ไม่เป็นการรบกวนใช่ไหมจ๊ะ
ไม่รบกวนเลยจ้ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะบ้านฉันเนี่ยห้องหับมันก็มีน้อยเดี๋ยวฉันจะแบ่งห้องนางมาลีให้กับ นาตยาอยู่ก็แล้วกันนะแม่
แม่เอามานี่เลยแกมานี่เลย
มึงนี่มีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ก็มีแล้วสิแม่แกพูดว่าไงนะแกจะให้เขามาอยู่บ้านเราอะ โอ้โหแม่บ้านแล้วมันเล็กก็รู้หนูเนี่ยและนี่อยู่กันนี่เป็นคอกเลยนี่แล้วแกรู้ไหมเนี่ยผัวเมียเขาจากกัน10 ปีแล้วมาอยู่บ้านเราบ้านไม่สะเทือนหรือมั้งน่ะ
โอ๊ยอีนางนี่
อะไรวะ
ความคิดมึงนี่มันเอามาจากไหนนักหนาเนี่ยลูกผัวก็ยังไม่มีเอ้ยเขาไม่อะไรกันขนาดนั้นหรอก
แม่ใครจะไปรู้ล่ะ
เดี๋ยว มึงน่ะที่ไหนมีนอนมึงก็ไปนอนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเอาห้องให้เขาไป
อ้าวแม่ แกจะให้เขาไปนอนห้องฉันแล้วฉันจะไปนอนห้องไหนเล่า
เรามองเงาหมูมีมึงก็ไปนอนซิ
แม่ แกจะบ้าไงแกจะไปนอนล้าหมูนี่แม่แกดูสินะแม่ฉันน่ะเลี้ยงหมูนะเขาเลี้ยงตัวผู้ตัวเมียไม่เลี้ยงเลี้ยงตัวผู้แล้วแกคิดดูดิฉันจะนอนไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาแกก็รู้อยู่
ทำไม กูจะเลี้ยงหมูตัวผู้ไว้กินไข่
อะ แกจะกินไข่หมูเหรอ แกเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย บ้า
ว่าอยู่ที่อื่นเถอะ
แกจะบ้าไงฉันจะไปนอนอยู่ล้าวหมูเนี่ยฮะ ทำไม
มึงมีปัญหามึงไม่มีปัญหามึงออกจากบ้านกูไปเลย
เอา แม่ก็ได้ก็ได้ฉันยอมนอนก็ได้แต่แกจำไว้เลยนะถ้าฉันลอกผิดเสียแล้วแกรีบมาช่วยข้านะ
มึงมาอยู่เป็นเพื่อนมัน ตามสบายนะจ๊ะเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้
สงสัยลูกจะติดแม่นะ ขอบใจนะจ๊ะ นึกว่าจะไม่ได้เจอกันอีกแล้ว เห็นข้าหรือเปล่า
หลายปีแล้วนั้น นานแล้วน้อง
10 กว่าปีแล้วไม่ได้เจอกันเลย
ที่เรา จากห้อง เคหา ลืมผัวอย่างเรา เจ้านาตยา ก่อนเคย จ้าจากเมียเจ้า
ยังห่วง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ระลึก นึกถึงลูก
นั่นนะสิ
ที่พันผูกนำพา ลูกไปอยู่ไหน ไม่เห็น หน้า ยังทุกข์ราลายเท่า
ถึงลูกหายแล้ว ก็ไม่เป็นไร
อ้าวทำไม
เดี๋ยวทำกันบ่อยไม่มึง เพียงไหว
ทำหน้าทะเลน
อุ้ยเจ็บแผลเนี่ย
ทำเป็นทะลึ่ง มาทำขังขึง อายเขา
ขังขึงอะไรอ่ะ
พูดจาบ้องบ้อง อายเจ้าของบ้าน
งั้นเรา กันเบาๆคุย
อะไร